สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังปีใหม่นะคะ แล้วก็ช่องพังปีใหม่ Channel นี้ลูกสาวอยู่บ้านคนเดียวจ้า แม่ไปเที่ยวยังไม่มาเลย เนี่ยเดินรอเมื่อไหร่แม่จะมาสักทีเนาะ คิดถึงแม่แล้ววันนี้ เย็นแล้วแม่ยังไม่กลับบ้านเลย อ่ะอ่ะ เรียกหาแม่สิ เร็ว เรียกหาแม่ก่อน โห ขุดหลุมอย่างเดียวเลยครับ แม่ตายเอ้อ เมื่อใดสิมาเนาะ พี่ปีคิดถึงแล้วนี่ พี่ปีอยู่บ้านตัวเดียวนี่ คิดถึงแม่แล้วนี่ แม่แม่พากันไปเที่ยวลืมลูกเลย ลูกสาวอยู่บ้านคนเดียวจ้า ก็ต้องขออภัยในเสียงลมด้วยนะคะ เสียงลมแรงมากเลย เล่นรอแม่นะคะ เมื่อไหร่แม่ต่ายกับแม่แป้งจะกลับมานะคะ อ๋ออ๋อขุดหลุมรอแล้วจ้ะ จะอำพรางตัวแล้วบอก พี่ปีบอกมันหนาว เดี๋ยวหนูจะขุดหลุมนอนดีกว่า <laughs> เออ น่ะ น่ะ ปีเอ้ย อย่าขุดหลุมนะลูก ขุดหลุมเฮ็ดหยังน่ะ ฮะ โอ้ จะขุดไว้ให้เจ้าด้านอนบอกฮะ ไหน จะเอาไว้ให้เจ้าด้านอนเป็นเพื่อนเหรอ ไหนแม่ดูสิ โอ้โห ขุดสลึกเลยพี่น้อง ดูค่ะ ดู ดู จะเอาไว้ให้เจ้าด้านอนหรือเปล่าเนี่ย หืม เออ นั่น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  ตกหลุมแล้ว หลุมรักเจ้าของแล้ว <laughs> ขุดหลุมไม่ตกหลุมรักตัวเองนะคะนี่ โอ้ ไม่มีของเล่นนะแม่ รอแม่ต่ายก็ไม่มาสักที เดี๋ยวสักพักแม่ก็คงจะมานะคะ ค่ะตอนนี้แม่ก็ได้มาถึงบ้านแล้วนะจ๊ะแม่แม่มาถึงบ้านแล้ว โอ้โหเบียดกันมาเลยพี่น้อง <laughs> มีแต่ตัวอ้วนๆเลย
มองรถแท้ๆละ
เป็นหยัง อ้าว
มาแป้งมา
ลืมขอ โอ้เสียงพี่ปีดีใจนะคะได้ยินเสียงแม่มานะคะ โอ้ ยกหัวขึ้นได้ไหม เอานึกว่าตาสิถอยลงบ่แมนตัวขัน โอ้ย <laughs> แม่โมเมท้อง โอ้ย แม่โมเมเห็นเพื่อนดีใจ โอ้โหมาแบบน้ำไม่อาบนะครับ <laughs> เล่นน้ำเล่นน้ำขี้โคลนมานะคะ เอาลีลาเต้ โอ้ยพี่ปีก็ดีใจค่ะแม่มาแล้ว มาหายดอกย้ำเจ้าจังไปเอา เออบ่หายดอกคำปันนี่ผู้ใดก็จะหาเห็น หมุนยกขึ้นในโลกโอ้โหดูแม่ต่าย โอ้ ถ้าลงรถนะคะ จะหมุนตัว ค่อยลูกค่อย โอ้โหแต่ละเชือกนะคะ <laughs> ไป ไปเล่นน้ำขี้โคลนมานะคะนี่ ค่อยลูกค่อยเออไปปุ่นลูกสาวห้องหาแล้วค่อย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 รอพอก่อนรอพอก่อน โห ดีใจมากหรือเปล่าเนี่ย ลาดขามาเลย ไปกินหญ้านอกบ้านมานะคะโหอิ่มแป้เลยทั้งแม่ต่ายทั้งแม่แป้งนะคะ อิ่มมากเลยค่ะ อ้วนตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยมาเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูลูกสาวลูกสาวว้าลูกสาวดีใจแม่มาแล้ว ก็จะสั่นหน่อยนะคะเพราะว่า เราใช้เครื่องใหญ่ถ่าย <laughs> โอ้โหโอ้โหดีใจมากจ้ะ แม่มาแล้วโอ้โหโอ้โห เออเออให้หาลูกแน่จังหน่อยพอมีแห้ง เออ เฮ้อเฮ้อเฮ้อรีบมากเลย เออ คิดถึงลูกค่ะคิดถึงลูก แม่มากกับเขาเต่าโลด โอ้แม่ถามว่าเป็นไงลูกอยู่บ้าน สนุกไหม อืม แม่ต่าย ทักทายลูกสาวค่ะ <laughs> มาหอดกับเขาเต้าแม่เลยเนาะ คิดหอดแม่แห้งเนาะ คิดถึงมากนะคะ นี่คิดถึงมาก อ้อนใหญ่เลย แม่ต่ายอ้อนลูก ไม่ใช่ลูกอ้อนแม่นะ คุยกับลูก เป็นไงจ๊ะ อยู่บ้านสนุกไหม คิดถึงแม่ไหมคะ โอ้โห ลูกสาวคิดถึงมากเลยค่ะดู ไม่ยอมห่างเต้าเลย <laughs> อืม เออ ลมหนาว โห กิน หญ้าเพกบ่
กินหญ้ากินหญ้าบึงหญ้าพริกก็มี
หญ้าบึงหญ้าเพกนะคะ อิ่มมาเลย
หญ้าห้าม
สนุกไหมแม่ต่ายไปเที่ยวป่ามา ฮะ สนุกไหมคะ
ไปหม่องปีใหม่ไปเรียนหมดละครับ ไปกิน ช่วงเด็กๆเด็กแก๊ง ช่วงหน้า
โอ้ แม่แป้งเรา
ข้าม
ก็สภาพมาเหมือนกันนะคะ น้ำไม่อาบ <laughs> หนาวหนาวค่ะว่ะ <laughs> อู้ แม่ตายเต็มจอเลยพี่น้อง เต็มจอเลยครับผม อือหือ อืม พี่ปีบอกหนูรอแม่ตั้งนานนะ ดีใจมากเลยค่ะนี่ จุ๊บแม่ใหญ่เลย โอ้โห
ฮะ เป๊ะ โอ้ยเตรียมไปน้ำหนา โอ้ยก็ลงเลย
เออเฮอเออเฮอ ไปไหนนั่น พี่ปีเราดีใจมากเลยค่ะ แม่แป้งเรา พักกันไปเที่ยวทงมวนบ่ผู้สาวสองสาวนี่เนาะ คงจะสนุกน่าดูเลยเนาะนี่ แม่แม่นี่ หืม อืออิ่มทุกเชือกนะคะ เอาเอา ไปตาย สาวถอยมาหาลูกพี่แม่ลูก แม่ตาย เออเออเออแม่ไปแล้ว โอ้ ลูก ลูกร้องเอาแม่แม่ไม่ยอมมาเลย แม่ติดแม่แป้งแล้วนู่น แม่ไปหาแม่แป้งแล้วเออ ขนาดอยู่ด้วยกันทั้งวันนะคะ ติดกันมาก เพื่อนสาวคู่นี้ ตายตายมาหาลูกแล้ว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  มาพี่มาพี่แล้วแล้วแล้วลูกแล้ว พี่แม่เบิ้งเบิ้งเบิ้งปีใหม่เย็นนี่อยู่พี่แม่แล้ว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  ไม่สนใจลูกเลยไปหาแม่แป้งแล้วไปอยู่ด้วยกันทั้งวันนะคะ เด้อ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  พวน คุยกันมาตั้นอิ่มบ่พากันไปคุยกันอยู่ทงอยู่ทานี่ หืม ฮะ ถามข่าวกันยังไม่ ไม่พอมาบ้านยังไปถามข่าวกันอีกนะคะนี่ <laughs> เออเอ้ยพี่ปีหน่อยใจแล้วแม่บ่อยู่นำ <laughs> เอ้ย เสร็จเสร็จเสร็จแม่ไปแล้วแม่ไปหาแม่แป้งแล้ว โอ้ย
กินน้ำผมจะกินน้ำไหม
หนูอยากไปหาแม่จ้าเฮ้ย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  โกรธใหญ่เลยแม่ไม่มาหา โอ้โห <laughs> เออเรียกแม่มาเออเรียกเอาแม่มา เรียกแม่ตายมาเร็ว เรียกแม่มา เรียกอีกวะ เรียกแม่อีกเร็ว เออเรียกแม่ตายมา หนูคิดถึงแม่บอกแม่สิ เออ เดี๋ยวพ่อพาไปกินน้ำอยู่ผุ่นพ่อพาแม่ตายไปกินน้ำอยู่ อันนี้ก็ห่วงเพื่อนนะคะนี่ติดเพื่อนมาก จนลืมลูกเลย <laughs> บอกกินมั่งหนาวมามามาลูกมา
ไป ไปมา มาเลยมา มา
<laughs> ดูนะคะความผูกพันของสัตว์นะคะ สัญชาตญาณของเขาเขาจำได้ดีค่ะเพื่อนเขา แม่แป้งกับห้องเอาเอ๊ะเพิ่นนะ ฮะ เอ๊ะเอ๊ะไม่แปลงไหม ได้ไปเที่ยวป่าคิดถึงหมูอ้วนไหมเนาะนี่ หืม ค่ะสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะจ๊ะ ก็ฝากติดตามช่องพังปีใหม่แล้วก็ช่องพังปีใหม่ Channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ